เอา ไข่เจียวกดตดก่อนนอนนะลูก ไข่เจียว
พูดป้าพูดป้าพูดป้า
ไข่เจียวขึ้นบ้านนอนแล้ว เมื่อกี้ไข่เจียวเดินขึ้นเองแม่ลืมเรียกให้พ่อมาดูจ้ะ
เข้าเลยเหรอ เข้าบ้านเลยเหรอ
ค่ะ
เดินไปเข้าเองเลยเหรอ
เขาเอง
เจ๋งจัง ปีนเข้าไปเลย
ปีนเข้าไปเลย
มุดเข้าไปแล้ว
ค่ะ ง่วงจริงๆอ่ะ ตาแบบปือพ่อก็เคยเห็นใช่ไหมล่ะ เวลาแบตเขาหมด เวลาไข่เจียวถ่านหมด พ่อเคยเห็นใช่ไหม ตาแบบว่า <laughs> เดินเดินตาแทบจะปิด หมดเวลาแล้ว บ่าย 3นี่คือนานสุดแล้วอ่ะ คือนอนดึกมากสำหรับไข่เจียวอะค่ะ บ่าย 3 โมงนี่คือแบบ นี่ อันนี้คือบ่าย 2:55ก็เท่ากับว่ากว่าเขาจะหลับสนิทก็ประมาณบ่าย 3คืออันนี้คือถ่านเขาหมดจริงๆอ่ะบ่าย 3สำหรับไข่เจียวก็คือนอนดึกที่สุดแล้วบ่าย 3แม่ก็ลืมเรียกให้พ่อดู ง่วงสุดๆแล้ว Good night ไข่เจียว บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย